สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เครื่องปั้นดินเผานับได้ว่าเป็นอีกศิลปะวัฒนธรรมที่เกี่ยวพันอยู่คู่เมืองไทยมาช้านาน หากปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ากำลังล่อแหลมเหลือเกินที่จะถูกลืมโดยพวกเราคนรุ่นใหม่ รายการ Around the Girl สัปดาห์นี้จึงเดินทางมายังเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สถานที่ซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา โดยหวังว่าการเดินทางก้าวเล็กๆของพวกเราในครั้งนี้ จะมีพลังพอที่จะพลิกฟื้นความสำคัญของศิลปะวัตถุนี้ขึ้นมาได้บ้าง โอ
อื้ ม
ย นี่ไหนๆก็มาที่นี่เกาะเกร็ดเนี่ยก็ต้องมาแวะวัด แต่ว่าในวัดนี่เขามีอะไรมากกว่าวัดนะ
อ่า นี่เลย
อ่า ซึ่งวันนี้เราเจอ หนึ่งหนุ่มหล่อของเราแล้ว สวัสดี
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่หน่อยนั่นเอง ซึ่งวันนี้เขาจะมาพาเราแบบว่าเยี่ยมชม เกียรติเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะพี่หน่อยคะอันนี้
ครับเขาเรียกหอไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผา
หอไทยนิทัศน์
ไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผา
อ๋อทำไมถึงเรียกว่าหอไทยนิทัศน์นะคะ
คืออย่างนี้ฮะคือหอเนี่ยมันคือวัดเนี่ยได้รวบรวมถึงเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่
ค่ะ
อืม
ไว้ไว้ที่วัดนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มีทั้งของเก่าและของใหม่
อืม โอ
ที่ซึ่งเครื่องฝีมือช่างโบราณกับช่างปัจจุบันเนี่ยมารวมกัน
้
อ๋อ เท่ากับว่าถ้ามาที่นี่เราก็จะได้เห็น
อ๋อ
เห็นทั้งอดีต
อ่าเครื่องปั้นดินเผาในแต่ละสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเอง
ในอดีต ใช่ ปัจจุบันใช่นะครับ
อ๋อ
โอ้พูดอย่างนี้แล้วอยากเห็นแล้ว
ครับงั้นเดี๋ยวเชิญเข้าไปชมเลยครับนะฮะ
ไปเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่า
โอเค ไปเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ ถอดรองเท้าก่อนเนาะ
เออ
แต่เริ่มจากด้านมุมแรกมุมนี้ที่หนิงเห็นอยู่นี่สมัยไหนคะ
โอ้ยอย่างนี้อ่ะ นี่เลยค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นของยังต่ำประมาณหกเจ็ดสิบปีขึ้นไปโอ่งแบบ
วู้
เนี่ยเหรอคะ
นี้นะครับ
คุณปู่
แล้วก็
ภาพ
สวัสดีค่ะรุ่นปู่เราเลยทีเดียว
จะจะเห็นจะเห็นว่านะฮะ การการทำโอ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเสร็จแล้วก็จะสลักลายเขาเรียกเขา
ค่ะ
อ๋อ
เรียกอย่างนี้เขาเรียกโอ่งสลัก
อันนี้ลงโอ่งสลักแล้วถ้าเป็น
โอ่งสลัก
อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างเรียบ
โอ่งธรรมดาเห็นไหมเห็นไหมมีการสลักลายลงไปใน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 
อ๋อ
ค่ะ
ขอบโอ่ง
ค่ะ
อันนี้นี่เหมือนเวลาเราตักน้ำกินหน้าบ้านเลย
นะครับ ใช่อย่างนี้อายุเป็นร้อยปี
โอ
โอ
นี่เป็นร้อย้ปีขึ้นไปนะครับ
้ ทั้งสามชิ้นเลยเหรอคะ
เหมือนอันนี้เลยอ่ะเหมือน
สองชิ้นนะสองชิ้น
อ๋อสองชิ้นไม่ใช่
เหมือนที่เขาโชว์ในบ้านจีนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อย่างเงี้ยนะสมัย
อันนี้แต่เดิมเนี่ยคนสมัยก่อนเขาปั้นเขาปั้นโอ่งอย่างเงี้ยโอ่งอย่างที่น้องเห็นเนี่ยโอ่งอย่างเงี้ยโอ่งใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
ปั้นโอ่งเนี่ยเขาไม่ได้ปั้นมาทีทั้งใบเลยนะไม่ปั้นครั้งเดียวใบเขาปั้นพิมพ์มาก่อนครึ่งใบ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าช่างฝีมือเก่งๆเนี่ยวันนึงก็ได้แปดแปดพิมพ์ก็ได้แปดพิมพ์คือคือแปดครึ่ง
แต่ครึ่งก็คือขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
ครึ่ง
ประมาณ
ขึ้นมา
ครึ่ง
นี้
ครึ่ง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 โอ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งใบเลยฮะครึ่งใบเลยแล้วเป็นพิมพ์ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เลิกเลยครึ่งวันนั่นคือช่างฝีมือ
โห ขนาดช่างฝีมือ
เสร็จแล้ว
ทำไมแล้วทำไมต้องขึ้นมาแค่ครึ่งทำไมไม่ทำแบบให้เสร็จเป็น
นะ
อ่านั่นนี่คือคำถามที่ดีเพราะว่า
โอ่งโอ่งเป็นใบใบไปค่ะ
ถ้าเราปั้นเสร็จเนี่ยมันยุบไง
อ๋อคือต้องรอให้ข้างล่างแข็งก่อน
พิมพ์ เพราะมันหนักเพราะเพราะช่วงบนมันจะพุ้งกับพุ้งมากกว่าข้างล่างมันจะหนักฉะนั้นแล้วพอถ้าปั้นทั้งใบปุ๊บมันยุบลงทันที
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าแต่ถ้าเรา
มันหนักด้วยไง
อ๋อ
ปั้นข้างล่างเสร็จแล้วให้ตากให้แห้งวันหนึ่งแข็งก่อน
ให้เขาแข็งก่อนให้แห้ง
อีกวันหนึ่งมามามาตีมาตีกรต่อแล้วปั้นเนี่ยมันก็จะพอดี
ถึงว่าก็ต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะได้โอ่งหนึ่งู
อ๋อ ถ
ใช่
ก
ใบนะ
คือคนช่างฝีมือเนี่ยสองวันเนี่ยแปดใบถือว่าเก่ง สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะชอบชอบเขาเรียกเขาเรียกอาจารย์ปั้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ต่อให้ข้าราชการมาจีบเขาก็ไม่เอา
โอ
น้อย
้
ได้เงินมากกว่านะครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะเพราะช่างฝีมือพวกเนี้ย
ศิลปะเงินกว่า กว่าจะได้ขึ้นมาเป็นรูป
ใช่ใช่
นอกจากเครื่องปั้นดินเผาที่สร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปแล้วเกาะเกร็ดแห่งนี้เขายังมีของลือชื่ออีกอย่างค่ะที่พอบอกออกไปแล้วต้องร้องอ๋อแทบทุกคนทอดมันหน่อกะลาแม่พูดแล้วน้ำลายสอขึ้นมาเลยเชียว โหเดินมาสักพักแล้วนะเกาะเกร็ดนี้ตอนแรกดูเหมือนจะเล็กเดินไปเดินมากว้างนะจ๊ะโอ้อะไรนี่ทอดมันเชิญชิมฟรี
อืม ถูก โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ไงที่เราตามล่าหากัน
ถูก
ทอดมันกะลาหน่อกะลาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่นี่ในที่สุดก็หาเจอนี่ขายวันธรรมดาปกติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าดูหน้าตาซะก่อนเดี๋ยวเราไปรู้กันสักหน่อยละกันซึ่งวันนี้นะพี่พี่แจ็ค
ใช่ อืม
แจ็คครับ
ใช่ไหมคะนี่เดี๋ยวพี่แจ็คเขาจะอยู่กับเราแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าทอดมันหน่อกะลาเนี่ย
ไอ้ทอดมันหน่อกะลาเนี่ย
กว่าจะมาเป็นแบบไหนอะคะพี่แจ๊ค
อ่าเดี๋ยวหนูขอรบกวนพี่แจ็คหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าว่ามาจากไหนการทอดมันหน่อกะลาไปกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยค่ะพี่แจ็คหนูมีข้อสงสัยไอ้คำว่าทอดมันหน่อกะลาเนี่ยมันคืออะไรคะพี่หน่อไม้อยู่ในกะลาเหรอคะหรือว่าอะไรพี่
อืม คือมาจากไหนเอ่ย
ไม่ใช่ครับ หน่อกะลานี่คือพืชสมุนไพรซึ่งเป็นพืชเอ่อประจำท้องถิ่นของที่เกาะเกร็ดที่นี่
อ๋อมีมานานหรือยังคะหรือว่าเพิ่ง
อ๋อ
มีมานานแล้วแล้วก็เป็นอาหารซึ่งเอาไปเป็นวัตถุดิบซึ่งเอาไปทำอาหารได้หลายอย่าง ไม่ใช่แค่ทอดมันอย่างเดียว
อ๋อ
แปลว่าจริงๆแล้วที่เราเข้าใจมาตลอดเวลาหลายๆคนได้ยินชื่อไอ้ทอดมันหน่อกะลาหน่อกะลาเราเข้าใจว่าเอาหน่อไม้เนี่ยไปบ่มในกะลาแล้วเอาออกมาทอด
อ๋อ ใช่
ครับ
ซึ่งเป็นประเภทเดียวกับข่า
ใช่
มีต้นอยู่ไหมคะ
อันนี้คือต้นของเขา
ตอนนี้หรือเปล่าคะ
นี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกตอนนี้นึกว่าเป็น prop
ครับ
เราใช้ส่วนไหนทำคะ
ตั้งแต่โคนต้นยันปลายเลยลอกเอาแต่ไส้ในมาทำอาหาร
ก็คือเราจะลอกข้างนอกออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรคะ
หน่อกะลานี่แหละครับเอามาซอย
อ๋อหน่อกะลาซอยลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือกินสดๆได้เลยหรือเปล่าคะ
ได้ครับทานสดก็ได้
หนิงเจนนี่รู้ว่าหนิงชอบกินผัก
เอาอีกแล้ว ตลอดนะคะผู้หญิงคนนี้ คือมันมัน
ไหนหนิงลองชิมนี้อยากรู้ว่าเผ็ดปลาเป็นยังไง
ทานสดๆได้เลยเหรอคะ
ได้ครับ
มันจะเหมือนรสชาติขาขาไหมคะ
ก็ทานได้ค่ะจะเผ็ดเลย
ไหนลองชิมเบาๆอ่ะ เออเดี๋ยว
ตอนพี่ก็บอกเผ็ดเลยเนี่ยไม่กล้าเคี้ยวเลย
เป็นไงบ้างอ่ะ
<laughs> แต่นี่จะไม่เผ็ดขนาดนั้น
รู้สึกไงบ้างอ่ะ
กลิ่นเหมือนขิงเหมือนข่า
จริงเหรอ
หอม
หอมมากแล้วก็ ไม่ไม่เผ็ดนะแต่จะอมแบบ คือมันกลิ่นหอมอะหอมแล้วก็กลิ่นผักกลิ่นสมุนไพรแต่ว่า
อืมอืม
ใครที่ทานขิงหรือข่าเนี่ยกลิ่นของขิงจะแรงกว่าชัดเจนกว่า
อืม
แต่อันเนี้ยกลิ่นเขาจะหอมละมุนมันจะไม่ได้หนักขนาดข่าหรือว่าขิง
อ่ะ
เหมือนจะดูง่ายแต่มันจะไปยากตรงการทอดนี่แหละจะทอดมายังไงให้มันอร่อยทอดอะไรให้มันเด็ดเพราะว่าเคล็ดลับของเขาอย่างที่บอกว่ามีพริกแกงแล้วเนี่ยก็สำคัญที่การทอดแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะเจนนี่เนี่ยก็มาทั้งทีต้องไปดูกันว่าทอดยังไงให้อร่อยแล้วเดี๋ยวหนิงกับเจนนี่อาจจะ
ใช่ ถูก ใช่ ใช่แล้ว ทอดให้ดู
เป็นส่วนประกอบหนึ่งในการทอดหรือทำลายทอดนะ
เดี๋ยวเราจะทอดให้ดูว่าอร่อยเท่าพี่แจ็คหรือเปล่า
มาโซนนี้นิดหนึ่งอัน
นี่มีอะไรล่ะคะ
นี่จะเป็นห่อหมกหน่อกะลานะครับ
นี้ อ๋อก็คือจริงๆหลายคนเข้าใจว่าหน่อกะลาเนี่ยจะทำได้เฉพาะทอดมันปลา
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเราก็สามารถมาทำเป็นรูปแบบของห่อห่อหมกได้
พี่แจ็คเขาแอบกระซิบมานะว่าที่เนี่ยเขามีอยู่ที่เดียวใช่ไหม
ครับมีเจ้าเดียวในเกาะเกร็ดครับ
เจ้าเดียวนี่เพราะฉะนั้นใครอยากมากินห่อหมกหน่อกะลาก็มาทานได้เพราะว่าพี่แจ็คเขาได้คิดค้นแล้วก็ประยุกต์มาแล้วแ
โอ้โห
ครับ
ต่ที่พิเศษกว่านั้นคือปกติเวลาเราทานห่อหมกเนี่ยเขาจะใส่ในห่อใบตอง
อืม ใช่
เพราะว่ากลิ่นของใบตองหรือนั่นนี่มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งแต่อันนี้ค่ะจะบอกว่ามันต้องเป็นอีกรสชาติหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะเขา
ใช่
อ่าฮะ
ไม่ได้ใส่ใบตองเขาใส่ในเครื่องปั้นดินเผา
ค่ะ อืม
ซึ่งหลายคนก็ทราบอยู่แล้วเครื่องปั้นเครื่องปั้นดินเผาที่นี่ดังไหมคะน่า
ก็เป็นเอกลักษณ์ขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดอยู่แล้วแล้วจังหวัดนนท์
แล้วถามนิดนึงว่าอันนี้เนี่ยเอามาจากคนในท้องถิ่นเลยป่ะคะ
เป็นโรงงานของที่นี่อยู่แล้ว
โอ
หนู้
โอ้ยตายละพูดอย่างนี้เนี่ยหูพึ่งแล้วหนิงคืออยากจะไปปั้นหม้อมาให้พี่แจ็คทำแล้วแหละเพราะว่าพอเวลาพี่แจ็คขายเขาจะได้คิดถึงเราสองคน
นี่ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูอันนี้เป็นโอท็อปแรก
ถูกต้อง
แต่ว่าในเกาะเกร็ดยังไม่มีโอท็อปแค่นี้เขายังมีอีกเยอะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะเราต้องขอบคุณพี่แจ็คก่อนด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
ขอบคุณพี่แจ็ค
ขอบคุณค่
ยินดีครับยินดีครับ
มากๆนะคะที่มาช่วยเราเป็นแม่ศรีเรือนกับเขาสักหนึ่งวันแต่เดี๋ยวนี้จะไปตามล่า
ะ ถูกต้อง
ครับ
หาต่อว่าไอ้เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเขาปั้นยังไงแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าหนูปั้นเป็นหนูจะกลับมาปั้นขายพี่แจ็คอีกรอบนึงนะคะ
ครับ ครับ
คือป้าแล้วก็เขียนว่าร้านแบบว่าพี่แจ็คแบบน่ารักอะอะไรอ่ย่างงี้
อาป่ะงั้นเดี๋ยวเราตามไปเลยดีกว่าว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงค่ะไปเลยไป
Let's turn it up, turn it up, let me know what's up. Don't just stand there, girl, I gotta know.
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง โลกหมุนเร็วขึ้น แต่พลังงานกลับไม่เพียงพอกับความต้องการ อนาคตมาหาเราเร็วขึ้น แต่ประเทศไทยกลับไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องวางแผนอนาคตทางพลังงาน และแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
รับรองว่ามันแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Coffee and Cake Journey ค่ะ
หนิงนี่หนิงรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าจากการที่เราเนี่ยไป
อืม
search ข้อมูลมาเขาบอกด้วยนะว่าจากปกติแล้วเนี่ยเรือที่เรานั่งอยู่กันตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้แค่
เรือลำนี้เลยนะ
หลายเรือมีหลายลำถูกเขาจะใช้แค่ในชีวิตประจำวันที่ข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมาเวลาสมมติตอนเช้าเนี้ยหนิงจะไปทำงานเขาจะใช้ในการข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
อ๋ อ อื มจ่ายตลาดอย่างนี้
จ่ายตลาดเอ่ยทำงานส่งลูกไปโรงเรียนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เกาะเกร็ดแห่งนี้เนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเขาก็ได้นำเรือโดยสารแบบนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมจุดต่างๆ
อ๋อ อ่าฮะ อืม
ด้วยว่าจะเป็นไปเครื่องปั้นดินเผาเอ่ยหรือว่าจะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านชาวเกาะเกร็ดว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงรวมไปถึงเนี่ยเดี๋ยวที่ที่เราจะไปเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะว่าสุดยอด
อืม อืม อืม
Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young.
นี่เราจะบอกว่าที่นี่เขาดังเรื่องเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมวันนี้เรามาดูกันหน่อยคุณลุงเขากำลังปั้นอยู่เลยคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะคุณลุงขา
กำลังขึ้นรูป
ขึ้นรูป
เป็นรูปขันครับ
ขึ้นยากไหมคะคุณลุงอันนี้
มันก็พอพอสมควรนะครับว่ายากจ้ะ
อ๋อนี่คือที่เราเห็นปกติเป็นเครื่องปั้นดินเผานี่คือสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือขึ้นรูปก่อน
ใช่ครับ
แปลว่าวิธีนี้ก็คือสำคัญที่สุดแล้วในการปั้นดินเผาถูกไหมคะคุณ
อุ้
ใช่ครับ
ลุง เราเอาอะไรมามาขึ้นรูปแบบนี้คะมาปั้นดิน
ก็คือดินเหนียวทั่วท้องนาทั่วไปอะครับ
อย่างนี้คุณลุงหนูเดินมาหนูเห็นหลายร้านเลยที่แบบทำมีของเขาเรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาขายอยู่แต่ว่าปั้นจริงๆตอนนี้เหลือเยอะไหมคะคุณลุง
ค่ะ อืม
ตอนนี้เหลือไม่เท่าไม่มากเท่าไหร่แล้วครับข้างในนี้คือหลังจากน้ำน้ำบ้านเราจะท่วมทุกปีเพราะนั่นก็คือเลิกกันไป
อืมแล้วอย่างนี้คุณลุงปรับตัวยังไงอะจ๊ะทำไมถึงยังปั้นอยู่อะ
อ๋อ
ในเมื่อแบบน้ำมันท่วมทุกปีแบบนี้เลย เราก็ยังเราเราเลือกปรับยังไงให้เราอยู่ได้คะคุณลุงจ๊ะ
คือเรามีอาชีพช่างปั้นอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ว่าเราก็ไม่รู้จะไปทำงานพอเราทำชีวิตเราอยู่ก็แบบนี้มาตลอดเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะเราก็เลย
อืม
หันมาทำเป็นพวกของพิเศษแกะลายอยู่ไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ของเป็นอุตสาหกรรม
คุณลุงจ๋าอย่างนี้แต่แรกเริ่มที่คุณลุงมาที่นี่คือเริ่มปั้นดินเผาคุณลุงต้องเรียนก่อนไหมจ๊ะ
มันเหมือนสืบทอดกันมาครับคือเราอยู่กับโรงงานเราเห็นทุกวันทุกวัน
อืม อืม
คือเหมือนมันจะเกิดความเคยชินพอหลังจากนั้นเราก็มาฝึกหัด
อ
หัดปั้นืจนก็ได้เป็นช่างปั้นมาผมปั้นมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบหกนะครับเป็นช่างปั้น
ม สามสิบสี่โอ้โหนานนะ
อืมนานมากใช
สองพัน่ห้าร้อยสิบหก
ครับ
หรือตอนนี้ห้าสิบห้า
สี่สิบปีเกือบสี่สิบปีปีนี้ห้าหกแล้ว
ใช่ครับ
ถูกเกือบสี่สิบ
สี่สิบปีต้องเกี่ยวกับนิสัยไหมคะคุณลุงคะต้องโอ้โหอดทนหรือเปล่าต้องใจเย็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ต้องใจเย็นหรือว่า
มันก็มีส่วนครับคือการปั้นเนี่ยมันทุกอย่างเราต้องใช้สมาธิในการปั้นในลักษณะ เราต้องรู้หลักคือการปั้นเราต้องบังคับดินให้นิ่งก่อนก่อนที่จะขึ้นรูปเป็นอะไรหลังจากนั้นเราถึงจะขึ้นรูปได้
อืม
คือหนูอยากรู้ว่าทำไมเวลาเราปั้นสีอย่างเงี้ยมันดูสวยอยู่แล้วทำไมเครื่องปั้นดินเผาที่หนูเห็นส่วนใหญ่จะเป็นสีออกอิฐอิฐส้มๆ
ใช่ค่ะ สีส้มๆใช่
ถ้า
ทำไมเราต้องไปทำสีให้มันเป็นแบบนั้นนะคะหรือว่าจริงๆแล้วมันเกิดจาก
ก็คือ คืออย่างนั้นคือไปเผา
อ๋อ
สมมุติว่าคือให้มันมีความแข็งแกร่งขึ้นไงครับคือในลักษณะถ้าเป็นเนื้อดินอย่างเงี้ยจะอยู่
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ได้ไม่คงทนจะอยู่ได้สองสามปีถ้าโดนน้ำก็จะละลาย
อ๋อละลาย
อืม
แต่ถ้าเราไปเผาแล้วเขาจะมีอายุการใช้งานได้เป็นร้อยปีแล้วก็จะความแกร่งก็เหมือนกระเบื้องทั่วไปอะไรอย่างนั้นนะครับ
เป็นร้อยปี
คือจริงๆแล้วพูดง่ายๆว่าตากแห้งอย่างเดียวมันไม่พอ
อืม
ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าแค่ตากแห้งได้ไหมเพราะว่าสีมันสวย
ใช
ก็คือส่องปีเนี่ยมีสิทธิ์ผุพัง
ใช่ครับ
ใช่แล้วที่สำคัญ
กร่อนได
ใช่ครั้บ
โดนน้ำก็ละลายหมดแล้วนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เผา
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถามนิดนึงคุณลุงค่ะว่าแล้วน้องๆที่มาเนี่ยมาเขาเขาสามารถทำกันได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
ใช้เวลานานไหมคะคุณลุง
มันก็แล้วแต่ มันแล้วแต่ที่ว่าแต่ละบุคคลที่ว่าจะมาฝึกเนี่ยเขาจะมีใจรักไหมแล้วจะเข้าใจกับงานไหมถ้านั่นจริงๆแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่
ค่ะ อืม โอ้โหถ้าไม่ยากอย่างนี้เราสองคนมาทีแล้วหนิงมา
จะดีเหรอ
ดี
เหรอจะฝึกปั้นเลยเห
ไหนๆก็มาแล้ว
ได้ครับลองดูได้ครับจะ
รอ ปั้นเลยเหรอ
ฝึกได้ไหมคะคุณลุงคะโอ้โหห
ได้รู้ ได้ครับ
อ่าอ่าอ่าเจนนี่ลองเลยเจนนี่ลองเลย
นิงลองไหม เอามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนาฬิกาก่อน
โอเคครับ
อ่าโอเคโอเคไม่ทำของเขาพังนะ
เราเราอย่างแรกทำยังไง
Can't make my own decisions, make any with precision. Well, maybe you should tell me.
แต่ตอนนี้เรามาโซนนี้กันดีกว่าคุณพี่สุดหล่อค่ะทำอะไรอยู่คะคุณพี่
กำลังสลักลายครับ
สลักลายอ๋อใช่ก็คือ
อืม เดี๋ยวก่อนคุณพี่อันนี้ทำเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
นี่จริงๆแอบซื้อมาครึ่งซีป่ะคะไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะหรือพี่บอกหืมอย่างนี้เลยนะ
ใช่ถูกไม่ได้ทำเองแกอามหนูใช่ไหม รู้ได้ไงอะไรอย่างงี้
เออจริงๆแล้วก็คือทำเองคือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
เราก็เห็นอยู่แล้วแหละมันก็คือการขึ้นรูปแล้วก็สามารถนำไปโชว์ที่บ้านได้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
หรือว่านำไปตกแต่งบ้านต่างๆได้แต่การที่เขาเพิ่มลายหรือแกะสลักเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกับการเพิ่มมูลค่าใช่ไหมคะ
อ
ใช่ครับ
อืมแปลว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเราไม่ขึ้นรูปราคามันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ืม
ไม่ขึ้นลายเหรอครับ
ถ้าเราไม่แกะไม่ไม่ขึ้นลายแบบนี้ค่ะ
ถ้าอย่างเป็นขันอย่างเงี้ยฮะ
เป็นแบบ
ถ้าเป็นเรียบๆเลยอย่างเงี้ย
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแบบแบบเรียบๆอย่างนี้
อย่างนี้เลยก็ ประมาณ ไม่น่าจะเกินร้อยบาท
และสมมุติว่ามาหลังจาก modify เรียบร้อย
เป็นรูปแบบเพียง
มา รูปแกะสลักออกมาสีสันแบบนี้หรือว่ากว่าจะได้เป็นลายลักษณ์อักษรลายเส้นแบบนี้เนี่ยราคาไปถึงไหนคะ
อืม ประมาณพันกว่าครับ
โอ้พันกว่า
ฮะ สิบเท่าตัวเคยเคยแอบแบบหยิบดินหลังบ้านมานั่งปั้นอย่างนี้ไหม
มีครับ
โอ้โห
คือแสดงว่าก่อนที่พี่จะมาแกะสลักแบบนี้แสดงว่าก็ต้องขึ้นรูปเป็นด้วยใช่ไหมคะ
ก็หัดขึ้นรูปด้วย
อ๋อแต่จะถนัดเรื่องแกะสลักมากกว่า
สมัยก่อนนะหัดแกะแรกๆก็หัดแกะกระถางต้นไม้มีเยอะ
อย่างนี้เครื่องมือเราเอามาจากที่ไหนกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำเองครับ
ทำเอง
ฮะ
เป็น
ทำเองทำ
นี่หนูฟังผิดหรือว่ามันคือเรื่องจริง
ใช่
ก็เป็นใบเลื่อยบ้าง เป็นเสาอากาศทีวีบ้าง
ฮะพี่เสาอากาศทีวีไหนคะเสาอากาศทีวีขอหนูดูหน่อย
เสาอากาศทีวีก็จะเป็นพวกนี้ครับ
<laughs> เป็นเสาอากาศทีวีด้วย
โหแล้วล่านี้คือ
พวกนี้แล้วก็มาเจีย
โอ้โห
พี่เอามาเจียเอง
เป็นตัวโค้งครับ
เจียเองทำเองอุปกรณ์ที่เราเห็น
อย่างนี้ก็เสาอากาศวิทยุ
เสาอากาศวิทยุ
อุยแปลว่าถ้าเกิดว่าหนูจะมานั่งแกะสลักลายแบบนี้หนูก็ต้องมา
คือต้องเริ่มจาก
สิ่งแรกเลยคือทำอุปกรณ์ให้เต็มก่อนนะ
ทำเครื่องมือตัวเองก่อน
ใช่
ถูกต้อง
จ๊ะ
อย่างมีดนี่ก็เป็นใบเลื่อย
ทำเครื่องมือ อ่า
มาเจีย
อ๋อ
ก็คือซื้อใบเลื่อยมาแล้วก็มาเจียขนาดตามความถนัดของมือเราแปลว่าเพราะ
ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นช่างแต่ละคนก็จะใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ
อ๋อเราถึงว่าแหละเขาถึงบอกว่าลายเส้นของแต่ละช่างจะแตกต่างกัน
เออเพิ่ง ถูก และที่สำคัญเขาบอกว่าใครมาแถวนี้เนี่ยสามารถเชิญฝึกปั้นดินเผาให้กับเขาได้ด้วยนะเออ
ใช่เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาบอกว่าด้วยตัวคุณเอง
อืม
มาลองดูอย่างน้อยฝีมือคุณจะดีจะมากจะน้อยไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามีใจรักหรือเปล่าถ้าใจรักยังไงก็ออกมาดีแน่นอนสำหรับวันนี้หนิงต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถูก ใช่แล้ว ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ที่วันนี้มาให้เราสองคนรบกวนทั้งหนิงทั้งเจนนี่เนาะ
ะ ถูก
ก่อกวนดินเขาสะปั่นป่วนเลย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเจนนี่ก็ไม่อยากจะโชว์ฝีมือตัวเองเท่าไหร่หรอกนี้
ไม่อยากจะโชว์
คือถ้ามีเวลาเจนนี่ก็จะแบบมามาอวดไงเขาแบบอะไรนะลายกระหนกลายไฟเจนนี่ก็จะแบบกระหนกลายน้ำเออนะ
อ่า จะดีเหรอ อะยังไงเดี๋ยวในอนาคตหนูก็ขอให้นะคะเครื่องปั้นดินเผาของเราส่งไปทั่วโลกแล้วกันแล้วหนูก็ในอนาคตหนูจะกลับมาดูลายใหม่ๆของพี่ด้วยนะเผื่อในวันพี่อาจจะมีลายแบบว่าเอ่อลายน้ำวิ่งสิบ
ครับ ได้ครับ
ลายเออ
แปดเส้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นเวอร์ไปนะเดี๋ยวต้องมาดูข้างหน้าละกัน
ประมาณนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกดีกว่าว่าภายในเกาะเกร็ดเนี่ย
มีอะไรบ้าง
นอกจาก โอท็อปเด่นๆดังๆแล้วเนี่ยเขายังมีอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากแค่เสาร์อาทิตย์ที่เราเคยรู้จักกันบ้างเดี๋ยวตามหนิงกับเจนนี่ไปเลยค่ะ
อืม
โลกของการออกแบบเกิดจากแรงบันดาลใจมากมายหลายอย่าง สิ่งรอบตัวมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนแอปพลิเคชันพร้อมรองรับระบบธุรกิจต่างๆ บนโลกออนไลน์ สู่ความเป็นผู้นำโลกยุคใหม่ เพื่อการแข่งขันในด้านธุรกิจอย่างแท้จริง Mobile Support and Marketing Business Online Wisdom One Innovative Life
Go Okinawan style.
โลกของการออกแบบเกิดจากแรงบันดาลใจมากมายหลายอย่าง สิ่งรอบตัวมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนแอปพลิเคชันพร้อมรองรับระบบธุรกิจต่างๆ บนโลกออนไลน์ สู่ความเป็นผู้นำโลกยุคใหม่ เพื่อการแข่งขันในด้านธุรกิจอย่างแท้จริง Mobile Support and Marketing Business Online Wisdom One Innovative Life.
ก้าวเข้าสู่ปีที่ สาม ของรายการทำไมไทยแลนด์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ฉบับย่อครับ ที่คุณผู้ชมสามารถสัมผัส ได้ภายในหนึ่งวัน
Fly me to the moon and let me play among the stars.
นั่นเอง คุณผู้ชมต้องช่วยผมนับนะ ครับว่าผมจะสามารถพาคุณผู้ชมย้อนรำลึกถึง เก้า รัชสมัยได้ครบหรือเปล่าครับ กับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณ และก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ
In other words, hold my hand.
หาต้องเดินทางไกลไปถึงพระราชวังปักกิ่งไม่
ท่านสามารถชมสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ชิงได้ที่นี่
นนทบุรีดินแดนแห่งความสนุกสนานและอุดมสมบูรณ์
เก้าเก้าเก้า เซฟทริปสนุกทัวร์วันเสาร์นี้
มาเยือนเมืองนนท์ยนต์สินจีนกันนะครับ
โอ้ครับ
สวัสดีค่ะทางนี้
เอ้า ทำอะไรเนี่ย
นี่เราอยู่ไหนอะ
ที่ไหนไม่รู้
เออไม่รู้แล้ว อยากรู้ป่ะ
อยากรู้ดิ
ทำไงอะ
ติดตามรายการบ้านเขาบ้านเราครับ
ง่ายเนอะ
อืมง่าย มีคน
อะไรอะ
ชาวบ้านแก
นิ้งเรามีแอปพลิเคชันมาอวดอีกแล้ว
ว้าวพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีจัดๆนะจ๊ะรวมถึงแอปพลิเคชันโทรศัพท์นี้ต้องเจนนี่เลยนะ มีแอปอะไรว่ามา
ถูกต้องแอปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นแอป T-Net Cam
T-Net Cam
อยากจะบอกว่าแอปนี้เนี่ยไฮโซโก้เก๋ที่สุดจ้ะเพราะว่าเจนนี่ลองมาแล้วเนี่ยสามารถนะเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นแบบ background แบบไหน เปลี่ยนหน้าเราเป็นแบบแนวคลาสสิกเป็นแนวแบบเรเก้ด้วย
และนี่คือ Around the Girls ค่ะแอปพลิเคชันใหม่
นี่เลยจ้ะๆ สามารถเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นแนวเรเก้หรือว่าจะเป็นแนวคลาสสิกก็ตามนี่แบบนี้หลังจากนั้นเราจะทำการ save ก็ได้ กดที่ปุ่มนี้เลย save ก็ได้หรือจะเป็นแบบโพสต์ลง Facebook Instagram หรือส่งเข้าเมลให้
Twitter ก็ได้ๆเออเก๋ๆนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เอามาฝากกันด้วยค่ะ
หาคนที่เราอยากจะอวด ใช่แล้ว อย่าลืมเลยค่ะใน App Store จ้า
และอีกหนึ่งสิ่งเชิดหน้าชูตาของเกาะเกร็ด ที่นับได้ว่ามีส่วนร่วมในการรักษาขนบความเป็นไทยเอาไว้ นั่นก็คือขนมค่ะ ขนมไทยจากร้านสมชายบ้านขนมไทย
So this is where you fell.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ป้าเพ็ญศรีนะเจนนี่วันนี้เขาจะมาบอกเล่าเรื่องราวของสมชายบ้านทำขนมหวานไทยกับเราด้วย
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะคุณป้าค่ะหนูจะบอกว่าหนูเห็นขนมเยอะแยะขนมไทยทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไปมายังไงคะร้านนี้ถึงเปิดเป็นขนมไทยแต่แรก
ก็ดั้งเดิมเราก็ทำขนมไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วตำบลท่าอิฐหมู่สี่นี่ก็ทำขนมหวานกันเยอะได้ยี่สิบกว่าหลังคาเรือน ทางศูนย์วัฒนธรรมกับท่านในอำเภอก็เลยจัดว่านั่งเรือเที่ยวเกาะเกร็ดแล้วก็เลี้ยวมาเข้าคลองขนมหวาน
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณป้าเนี่ยทำมากี่ปีแล้วอะคะ เปิดร้านแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
เริ่มต่อจากจากพ่อกับแม่มาก็สามสิบสี่ปี
โอ
สามสิบ้สี่ปี
ก็เขาถือได้ว่าเป็นมรดกเนาะตกทอด
ค่ะ
ตกทอด
รุ่นต่อรุ่น
ใช่ใช
ห่ลังจากที่หนูเห็นมาคือเขาบอกว่าเส้นลำน้ำคลองขนมหวานเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนมีร้านขนมเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้
ใช่
ที่เราเห็นเลยเนาะเจนี่ตลอดทางที่เรามา
ค่ะ
เหลืออยู่ร้านเดียว
ตอนเนี้ย
ก็คือ
ค่ะ
ทำไมถึงเหลืออยู่ร้านเดียวคะอ๋อ
มันไปรวมเป็นจุดเดียวกัน รวมเป็นจุดเดียวกันคือ
อ๋อ ตอนนี้คือหลาย ๆบ้านมารวมอยู่ที่ที่นี่ที่เดียวแล้ว
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คือมาทั้งทีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราสองคนก็อยากจะแบบทำขนมไทยเป็นบ้างค่ะคุณป้าค่ะ
แม่สีเรียนบ้าง
ได้ได้
สองคนนี้จะพอไหวไหมคะ
อะไร
ได้เดี๋ยวจะลองพาไปหยิบลองหยิบ
ได้ค่ะงั้น
โอ๊ย
ดู
งั้นขอรบกวนคุณป้าสักนิดนึงให้พาเราไปดูการทำขนม
ได้ค่ะ ได้เชิญเลย
เดี๋ยวให้คุณป้า
กันดีกว่าเชิญ
ค่ะ
นำไปเลยค่
เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ะ เดี๋ยวเราตาม
ไปทางนี้เลยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
คุณป้าค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นี่คือเป็นวิธีการทำขนมอะไรอะคะ
ใช่อันนี้คือฝอยทองค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฝอยทอง
อ๋อนี่ที่เรากินกันเป็นเส้นเป็นเส้นออกมาเป็นฝอยทองนี่คือวิธีทำ
อันนี้ ใช่ ใช่
กรรมวิธีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ อันนี้คือไข่แดงล้วนๆเลย
อ๋
ค่ะ
ไข่แดง
อ
อู
ล้วน
อันนี้เราต้องคัดออกมาก่อนใช่ไหม
้
ๆใช่ต้องแยกจากไข่ขาวไข่แดงออกมาเสร็จ
คะ อ๋อ
ดูกรรมวิธีเหมือนจะง่าย
แล้ว เสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องแต่เดี๋ยวนี้
ใช่
จะต้องเป็นเครื่องจักรเพราะว่ามันทำเยอะขึ้น
ค่ะ
นี่ที่ทำที่มันออกมาเป็นเส้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
คะเหมือน
อื
ใช่
ม
กับว่าตีไข่แดงออกมาให้ออกมาเป็นเส้น จากกิจวัตรประจำวันเรื่องราวการดำรงชีวิตที่ชาวเกาะเกร็ดได้ดำเนินมาจนเป็นปกตินิสัยยุคสมัยผ่านไปเรื่องราวเหล่านั้นได้หล่อหลอมจนมากลายเป็นวิถีชีวิตอันมีเอกลักษณ์โดดเด่น และบัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเลือดใหม่อย่างเราแล้วล่ะค่ะที่จะสืบทอดสานต่อสิ่งสวยงามเหล่านี้ไปยังลูกหลานของเราหรือจะปล่อยทิ้งให้มันสูญสิ้นไปตามกาลเวลา